ครับต่อไปเป็นการ เป่า mouthpiece ของทรัมเป็ตนะครับก่อนอื่นก็ต้องมาจัดรูปปากกันก่อนคือคำว่าจินตนาการเหมือนครับเราพูดคำว่า M นะฮะ ริมฝีปากบนและล่างชิดกัน และก็คำว่า dim นะครับคือจัดมุมปากให้นักเรียนเกร็งที่มุมปากนะครับให้นักเรียนจินตนาการและการเกร็งที่มุมปากให้แข็งแรงเพื่อจะเป็นฐานในการที่จะเป่าลมออกมาตรงกลางปากนะครับก็จะมีรูซึ่งความกว้างของ รูปากก็จะเท่ากับก้าน mouthpiece ของตัวเองครับ ให้เอาก้าน mouthpiece ใส่เข้าไปในปากแล้วดึงออกมาเลย ปากช่องปากจะกว้างมากเลยไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับริมฝีปากเข้าไปอ่าตอนนี้เอา mouthpiece ใส่เข้าไปในปากได้เลยครับ วางให้อัตราส่วนเท่ากันนะครับทั้งบนและล่าง หายใจเข้าที่มุมปากด้านข้าง เป่าลม หายใจเข้าที่มุมปาก เป่าลม อ่าทีนี้ให้นักเรียนอ่าค่อยๆขยับริมฝีปากให้แคบลงมาแล้วหายใจเข้า เป่าลม อ่าจะเริ่มเกิดเสียงครับหายใจเข้า แล้วเป่าลมออกมาเมื่อริมฝีปากพอดีลมพอดีจะเกิดเสียงครับ อันนี้คือการลดการกดปากของ อ่าของเครื่องดนตรีนะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งครับหายใจเข้า